ค่ะ แกงป่าหน่อไม้ แกงป่าหน่อไม้ลุยสวนค่ะ ตอนแรกว่าอีแกงกินตอนเช้า แต่เฮ็ดบ่ทันค่ะ แล่นงวกเหนืองวกใต้ กว่าอีหาเครื่องครบ จะหาอีเริ่มลงมือแกงค่ะ อันนี้น้ำพริกค่ะ มีกะปิ มีตะไคร้ มีอะหยังก็ มีตะไคร้ มีพริก มีหอม กระเทียม กระชายค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วนี่ก็ข้าวโพดอ่อนเด้อค่ะ ข้าวโพดอ่อน แล้วก็เห็ดฟางค่ะ แล้วนี่ก็สารพัดผักค่ะ ผักในสวนเฮานี่น่ะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างอย่างที่ปลูกนี่นะคะเนี่ย แล้วก็อีเตรียมแกงเด้อค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะ จะหาอีได้เริ่มลงมือค่ะ ถ้าใส่เตาแก๊สก็อีเร็วกว่านี้หรอก แต่บ่มักค่ะ มักเตาถ่านเตาฟืนค่ะ เนาะ คนบ้านนอกเนาะ เด็กคนชนบทต้องเข้าใจค่ะ เอาเด้อค่ะ อีลงมือแล้วค่ะ หยุดพักก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ